สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาจัดสถานที่นะคะ ที่บ้านของคุณปอสีค่ะนี่ค่ะ
ฝากปอสี่ Channel ด้วยนะคะ ติดตามได้ทาง YouTube Channel พิมพ์เลยค่ะปอปลาอ่างสอสอสาราสอสารารอเรือสาอี
สอฤาษี อสสารารอเรือสะอ
แล้วก็
ี
Channel ที่แปลว่าช่องทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube นะคะ
ค่ะวันนี้เราจะมาจัดปาร์ตี้ปีใหม่กันนะคะวันที่สามสิบเอ็ดนะคะนี่ค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่ กล้องสวยมาก กล้องสวยมากเลยอ่ะ
บรรยากาศของการปาร์ตี้ปีใหม่นะคะ ก็จะเป็นที่นั่งฟางค่ะ แบบบ้านๆเลยนะคะตรงนี้
ที่นั่งฟังอ่ะที่นั่ง
ที่นั่งฟางค่ะนี่ค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ
คือที่จริงแล้ว
กำลังจะเตรียมเตาในการปิ้งย่างนะ
คือที่จริงแล้วฟางเนี่ยให้วัวกิน แต่วันนี้ขอยืมวัวสองเออวันหนึ่ง
<laughs>
เพื่อมาให้เราเป็นที่นั่งเพราะว่า
เพื่อมาให้เมื่อให้ให้คนนั่งก่อนใช่ไหม
วันนี้แขกเหรื่อก็น่าจะประมาณเอ่อนับไม่ถ้วนก็คือ
ถึงพันไหมคะ ถึงพันคนไหมคะ
เจ็ดคน
อ๋อเจ็ดคน <laughs> นับนับยากเหลือเกิน
นับไม่ถ้วนเจ็ดคนนะฮะก็
ค่ะนี่ค่ะ เมนูที่เราจะกินในวันนี้นะคะ ปลาหมึกค่ะ
เนื้อโกเบ
กุ้งค่ะ แล้วก็เนื้อหมูค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปิ้งย่างกันนะคะ
What is it มะ
นี่ค่ะ แล้วก็มีอาหารพื้นบ้านนะคะจะบกค่ะ ไม่แน่ใจว่าทุกคนรู้จักกันหรือเปล่านะคะ อันนี้เรียกว่าจะบกค่ะ
อืมภาษาเขมรด้วยสิ
นี่ คือเขาต้องเอาไปตากแห้งก่อนใช่ไหมปิงปอง
ไม่ลูกลูกลูกมันสุกอ่ะ
อ๋อลูกสุกๆอ๋อ
มันหล่นมาแล้วมันแห้งเราก็ไปเก็บมาแล้วก็
นี่คือกินได้เลยปอกเปลือกสีน้ำตาลออกแล้วก็กินได้เลย
เอามาปอก อันนี้คั่วใช่เรามาคั่ว
เอามาคั่ว อืม ต้องคั่วก่อนใช่ไหม นี่ค่ะ พ่อครัวของเรานะคะ ก็เป็นน้องอยู่ใกล้ๆบ้านกันนี่เองนะคะกำลังแล่เนื้ออยู่ ตอนนี้นะคะก็มีย่างทั้งกุ้งนะคะ ปลาหมึกแล้วก็หมู รวมถึงมันด้วยค่ะ นี่ค่ะ มันนี้นะเราก็มาย่างกินเหมือนกันค่ะ แล้วก็หอยแครงนี่หอยแครงนะคะ ไก่น้ำมันยังไม่สุกนะลูก
ยังไม่
ไหนเราบอก
วันนี้คุณต่ายทานอะไรคะ
ตอนนี้นะคะมีหลายอย่างค่ะ มีทั้งหมูปลาหมึก
ค่ะค่ะ
กุ้งค่ะ
ค่ะ
และที่เด็ดของเรานะคะ คือตัวนี้ค่ะ น้ำจิ้มค่ะ
ค่ะ
เป็นน้ำจิ้มแบบบ้านๆนะคะ
เป็นซีฟู้ดพริกแดงถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่นะคะ
อร่อยค่ะ
ค่ะ
ใหญ่กว่าเนื้อหมู
<laughs> มีดใหญ่มาก
ลองโดนนิ้วนะ
อืม ขออนุญาต
อันนี้เป็นการหั่นแบบมีเดียม เป็นแบบกรีดแบบมีเดียมแรป่ะคะ
ใช่ค่ะ
นี่
นี่ค่ะ ทีเด็ดของเราอยู่ที่น้ำจิ้มนะคะ
อ่า
หมูสามชั้นค่ะ
ค่ะ
อืม
เอา
อร่อยมากค่ะ
อืม
เอาใส่ทานนู่นนู่น
อันนั้นคืออะไรคะ
ปลาหมึกค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ หมึกกระดอง
หมึกกระดอง
อ่า โชว์ค่ะ โชว์ค่ะ โชว์หมึกกระดองค่ะ
มามามากินกับเขา
นี่คุณอุ้ย
เย็บตราจับได้เร็ว
ทานเลยค่ะ
อื้อหือ
อร่อยไหมคะ
พ่อไปเรียกว่าพ่อ อร่อยมากค่ะ
ยังไงเข้าเฟรมเขา
ยังมีอะไรอีกคะ
หลายอย่างค่ะ แต่ตอนนี้กำลังเติมถ่านอยู่เลยค่ะ
เติมถ่านทีมงานเติมถ่านนะคะ ญาติพี่น้องผองเพื่อนละแวกบ้านแถวนี้แหละค่ะ
ถ้ามาให้โทรหามันด้วยมันจะมากินด้วย
อ้าวเออเดี๋ยวโทรเดี๋ยวโทร นี่ค่ะ นี่คือมันปิ้งนะคะ นี่ค่ะ มีทั้งกุ้งนะ หอยปลาหมึกแล้วก็มีมันปิ้งด้วย แล้วกินเวลาหนาวๆแบบนี้ฟินมากเลยค่ะทุกคน
ไม่
โอ้ร้อนๆเลยค่ะ
เอาจ่ายตังค์ด้วยนะ
ไม่
อื
เว้ย
ไม่มาก็
ม
ไม่มียา
นี่ก็เป็นบรรยากาศที่เราปีใหม่กันวันนี้นะคะ นี่ค่ะ ของปิ้งย่างนะ น้ำจิ้มรสเด็ดค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวต่ายต้องขอตัวไปกินก่อนนะคะทุกคน ไว้เจอกันค่ะ